โอ้สุดยอดเลยอยากได้เด้อ <laughs> ได้ตู้ซักผ้า จังหูความนะเอ่ยเนาะตัวนี่ คือจังมันได้กินเขาเนี่ยแหละ เย็นๆเอาทุกคน มันนี่ขาดครูดอย ครูดอยแล่นออกไปเสียงคองบ่แม่นแล่นได้ขี่รถไปข้างหน้า
นั่นแหละ พอดี ใบไม่ยังวะ เขาเจ้าเอิ้นใบหยัง
ใบ ผ่านแดนชั่วคราว
ของครูดอยเพิ่นหมดเนาะหมดอายุแล้ว
อ่าฮะ หมดอายุการนำใช้แล้ว
พอดีมาทำอิฐหั้นอยู่ได้2คืนกับอีก3มื้อเนาะ
เอ้า ล้วนไปทุกคน โอ้หนาจะปันดิ
อ๋อ
ทุกคน โอ้จนตกใจ โอ้โอ้โอ้
ทำไมแรงจัง
โอ้ ระวังนะ
นะทุกคน พอดีอันทีกับครูคิวมานี่ก็คือมาเนี่ยแหละเนาะพวกเฮามาอยู่ฝั่งประเทศไทยนี่ก็หลายมื้อแล้วเนาะแต่ว่าเครื่องนุ่งของห่มแม่นหยังซี้ก็บ่ได้ซักจักเทื่อยามใดก็มีแต่ปีนเข้าปีนออกปีนเข้าปีนออกอยู่หั้นแหละทุกคนแต่ละมื้อก็ได้มื้อนี้ก็เลยพากันมาซักเครื่องแต่ว่า นี่ เบิ่งในตู้ซักเครื่องนี่ทุกคน
มหัศจรรย์ขนาดเนาะ
แม่นอ้าว
เดี๋ยวจังน้อยบ่ดำสิพารีวิวนิดนึงทุกคนอ๋อสบายดีเด้
สบายดี
อ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้อยู่กับพวกเราสองคนคือเก่าคือเดิม
แม่น
ดำบ่าวลาวกับครูคิวครูดอยเพิ่นมีธุระเนาะจักหน่อยคลิปต่อไปน่าจะมาเข้านำกันแหละ
แม่น
ก็ มื้อนี้หลังจากที่เขาไปโรงพยาบาลไปโรงหมอไปหาน้องเงินน้องพัดอีพอเรากินข้าวกินปลากันเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็ คือกับช่องดำบ่าวลาว โอ้ยทุกคนขอโทษ <laughs> โอ้กินซะดีๆอารมณ์เนี่ย คือกับช่องดำบ่าวลาวได้เว้าไปได้เกินไปอยู่ในช่องบ่าวลาวเนาะช่องดำบ่าวลาวก็ว่าเว้ามาหลายมื้อหลายวันเติบแล้วทุกคนเนาะคือครูคิว
อ่า
ความจริงครูคิวยังเอาเครื่องมาหลายชุดเลยอันนี้เป็นชุดสุดท้าย มันชุดใหม่อยู่เด้ แต่มันคิวละนึง
นั่นน่ะ
<laughs> เพราะว่าเราได้อัพอยู่ในกระเป๋าแต่ครูคิวสังเกตมาตลอดเห็นนำบ่าวลาวมื้อใดคือว่านุ่งแต่เสื้อเพิ่นเก่าอะ
อ่า นุ่งแต่เครื่องเก่า
<laughs> ก็เลยพากันมาซักเครื่องสอบซักเครื่องอยู่นำร้านเอื้อยเพิ่น
เออ
อันนี้เป็นร้านแบบบริการซักเครื่องอยู่ทางฝั่งประเทศไทยที่แปลกหูแปลกตาสำหรับพวกเรานี่แหละ
สุดๆเลยถือว่า
พวกเรามาแต่บ้านนอกมาแต่ฝั่งนั้นประเทศลาวคือแบบบ่เคยเห็นจักเทื่อตู้ซักเครื่อง
แม่นแม่นแม่น
มื้อนี้มาเห็น
ปกติก็ซักเครื่องอยู่แต่กับน้ำห้วยน้ำคลองซักมือเอาทุกคนแต่ว่า
ซักมือจนหลอกจนเลอะหมดเลย
โอ้ โห มาเห็นอยู่นี่โอ้โถๆๆๆๆแปลกหูแปลกตาขนาดนั้นทุกคน
เครื่องนุ่ง 3-4 มื้อนี่ก็เลยมาซักทุกคนเนาะ ถ้าไปซักอยู่บ้านเฮานี่เขาเจ้าจะมีคำเว้าว่าคันประมาณนี้แล้วไปซักนี่แบบปลาจะตายนะ <laughs> โดนหมด <laughs>
<laughs> คือบอกก่อนนะว่า มาไทยเทื่อนี้นะทุกคนแบบบ่ได้เกียมตัวมาหยังเลย เกียมน้อยหนึ่งแบบ บ่ได้เอาเครื่องเอานั้นมาหลายนะพอดีเนาะก็พาลูกมาพานั่นมาได้เกียมเครื่องมาก็เป็นกระเป๋าน้อยๆก็เฮาเอาเครื่องใส่ได้บ่หลายนะ
อืม
มีเครื่องลูกแด่เครื่องเมียแด่สิ3คนอยู่ในกระเป๋าตัวเดียวนะก็เลยได้มาแต่ชุด2ชุดนะคือจังที่ครูคิวเห็นทุกมื้อแล้วมื้อใดก็ใส่แต่ชุดเก่า <laughs> ปีนเข้าปีนออกอยู่นั่นแหละทุกคน
<laughs> ครูคิวจนถามมาเอาไปอยากซักเครื่องหรือเปล่า <laughs> ก็คืออยากซักเครื่องอะไรแต่บ่ฮู้หม้องซักเนาะแล้วก็มี
แม่น
FC หลายๆคนเนาะทางแม่นงแม่จันดีเพิ่นก็แนะนำว่าให้มาซักใช้บริการจังซั้นจั่งซี้นะ คือแม่นงเพิ่นบอกไปซักนำแม่น้องแต่ว่าแต่กี้หั้นย่างผ่านร้านเพิ่นหั้นปิดเพิ่นน่าจะมีธุระแหละก็เลย พากันย่างเล่นแบบสำรวจบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นแหน่ก็เลยมาเห็นป้ายเพิ่นติดอยู่นี่
แม่น
ก็เลยเพื่อเฮาก็เลยเข้ามาถามเนาะ ก็เลยเห็นจังซี่ทุกคนเนาะนี่เฮาย่างเข้ามาปึ๊บ มาเห็นจังซี่พี่น้องเป็นตู้เรียนกันสับลาไปเลยเนาะเบิ่งนี่สี
สุดยอดเลยทุกคน
นี่เบิ่งนี่สีโอ้โถๆๆๆเขาเจ้าติดตัวเลขเลยนะพี่น้อง เป็นราคาเด้ โอ้อันนี้เอื้อยเพิ่นเปิดให้เบิ่งได้เด้ เวลาพี่น้อง1ชั่วโมงกับ2นาที กว่าจะซักแล้วเสร็จสมบูรณ์ อันนี้ มันตู้หยอดเหรียญว่าซั่นทุกคน คือด้วยที่ แบบตื่นเต้นนะก็เลยอยากมาถ่ายเอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งทุกคนว่าครั้งหนึ่งพวกเรามาประเทศไทยเคยได้มาใช้ บริการจังซี่แบบบ่มีคนมา แบบบ่มีเจ้าของมาแต่ว่าเราสามารถซักเองได้เราสามารถหยอดเหรียญ นั่นคือทุกคนเพิ่นจะติดอันนี้อยู่เนาะแต่ละเครื่อง จะสตาร์ทอยู่ที่20หรือว่า20บาททุกคนเนาะเพิ่นว่าเนี่ย เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนาะสามารถใส่ได้เหรียญก็คือเหรียญ5บาทก็เหรียญ10บาทเท่านั้น ทุกคน ตะกี้เนาะตะกี้อยู่ในซองห้องดำบอลาวคือได้รีวิวไปเอื่อยเพิ่นหันมาแนะนำ วิธีการใส่ข้างในแล้วก็คือมาปุ๊บเอาเครื่องใส่ก่อนเนาะเอาเครื่องใส่แล้วก็เอาผงซักฟอกใส่แล้วก็อัดก็ได้บ่อัดก็ได้เนาะ <laughs> แต่ ต้องอัดหั่นแหละพี่น้องแต่ว่าอันนี้เอื่อยเพิ่นให้เฮาเบิ่ง เนาะก็อันนี้จะเป็นเวลาที่มันขึ้นเฮาแทบบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเอาเครื่องใส่เอาแฟบใส่แล้วก็หยอดเหรียญ5บาท10บาทจนมันฮอด20บาทปึ๊บถ้ามันเหลือมันก็จะคลิกออกมานี่เอื้อยเพิ่นบอก เลือกคลิกออกมานี่ แล้วเฮาลองหยอดลงบ่ ตะกี้ก็ว่าเห็นหยอดเลือดแล้วออกมานะ
แม่นๆๆลองเบิ่งก็ได้
ลองเบิ่งก็ได้เนาะ
แม่นๆพอดีมีเหรียญอยู่
ยืมของเบาดำเด้อทุกคนเด้อ
อันนี้ก็ยืมครูคิวมาทุกคน
ตะกี้บ่าวดำหยอดไปก็คือหยอดไป20เหรียญแต่อันนี้คือเอื้อยเพิ่นหยอดไป20เหรียญแล้วถ้าว่ามันเต็มมันอีหยังล่ะมันจะออกมานี้
แม่น
พวกผมลองหยอดอีกได้ไหมครับ ได้ <laughs> เดี๋ยวจะเห็นเครื่องมันพังเลยทุกคน
เบิ่งนำกันทุกคน
เดี๋ยวเนาะ อันนี้คือมันเต็มแล้วเนาะได้20 บาทแล้วแต่ว่าเราหยอดอีกปั๊บ แน่ทุกคนคือมันจะแบบออกมานี่แบบเพิ่นบ่เอาแล้วนะเพิ่นว่าพอแล้ว จังหูความนะเอ่ยเนาะตัวนี่ คือจังมันได้กินเขาเนี่ยแหละ
<laughs>
โอ้ สุดๆใจพี่น้องบ่แพง บริการเทื่อนึงก็มีแต่20 บาท
20 บาท
20 บาทอยู่บ้านเฮาก็ถือประมาณ 11-12,000 กีบนี่แหละ
อืม
เนาะ นะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นเบอร์โทรของเอื้อยเพิ่นห้างเอื้อยเพิ่นเนาะในบริการซักผ้าแล้วก็มีห้างเช่ารถพร้อมอยู่ข้างๆเนาะท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้สามารถมาใช้บริการเอื้อยเพิ่นได้เนาะอยู่ที่เชียงรายประเทศไทยแต่บ่ฮู้ว่าอยู่จุดใดหม้องใดอันเป็นเส้นทางไปอันหอนาฬิกาทุกคนเนาะตัวนี้คือไปหอนาฬิกาตัวนี้คือวัดบ่ฮู้ว่าวัดอีหยังทุกคน
อืม
ประมาณนี้แหละ โอ้ คักขนาด เกินคำบรรยายเลยในอันนี้ก็คือเป็นเสื้อผ้าของทีมงานเฮาทุกคนเนาะซักผ่านไปแล้ว27นาทีตะกี้เครื่องมันกำหนดให้ ชั่วโมงนึงเนาะดำเนาะ
แม่นแหละชั่วโมง
เฮาก็นั่งรอนอนรออยู่นี่ทุกคนแบบความจริงหันชั่วโมงนึงเฮาสามารถไปเฮ็ดหยังก็ได้หลายเติบแต่ครูคิวบ่อยากละสายตาไปซะเลยนะคืออยากเบิ่งว่ามันทำงานมันเฮ็ดเวียกกันจังใด ป้าคันได้จักเครื่องไปไว้เฮือนนี่น่าจะโอเคเลยแหละ
แม่น้องเบนน่าจะสบายเนาะ
แม่น้องเบนน่าจะสบายขนาดอยู่เฮือนครูคิวบ่มีตู้ซักเครื่องจักหน่วยบ่เคยมีจักเทื่อครูคิวยังสบายเลย
<laughs>
แม่น้องเบนซักให้ แต่ ลำพังมีตู้ตัวนี้นะพี่น้องเคยไปเฮือนพี่เฮือนน้องเนาะ ที่เพิ่นมีตู้ ครูคิวก็ยังซักบ่เป็นเลยถ้าบ่มีตัวนี้นะซักบ่เป็นบ่ฮู้ว่าจะต้องเฮ็ดจังใดก่อน กดจังใดหั่นน่ะเฮ็ดบ่เป็นแต่มาประเทศไทย บ่ต้องเฮ็ดอิหยังเลยมีแต่หยอดเหรียญปึ๊บเอาเสื้อใส่เอาผ้าใส่เอาแฟบใส่หยอดเหรียญปึ๊บนั่งท่าเลย1ชั่วโมงมันฮัก จัดการให้เบิด สุดยอดเลยอยากได้เด้อ <laughs> อยากได้ตู้ซักผ้า รุ่นนี้ บ่ฮู้ว่า เพิ่นมีขายอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ
เอาสักเครื่องไหม
<laughs> จำเสือไหม
โอ้ไม่สามารถแล้ว
โอเคเนาะพี่น้องปัจจุบันก็ได้แต่นั่งรอนอนรออยู่นี่แหละถ้าเบิ่งเพิ่นทำงานจังใดโอ้สุดยอดสุดยอด สุดๆเลย มาดำนั่งลมเลยกัน มาทีแรกคิดว่าโอ้สิไปซักเครื่องอยู่ไสน้อสิมีคุสิมีอันคุน้ำซียังไปซักเครื่องมีน้ำห้วยบ่ คิดยากอยู่ทุกคน สุดท้ายมาเป็นจั่งซี้เนาะ ครูคิวเคย ไปเที่ยวนำอ้ายรักอิหยังเนาะอยู่แถวฝั่งลาวก็เคยไป 3-4 มื้อก็แบบเคยไปใช้บริการซักเครื่องก็เคยใช้อยู่แต่ว่าจะแบบแม่บ้านเพิ่นจะซักให้แต่ก็น่าจะมีตู้ประมาณนี้แหละแต่ว่าเป็นตู้ของโรงแรมเขาเจ้าซักให้ ซักแห้งแหน่ซักหมาดๆเอาไปตากแหน่หั้นนะแต่มานี่นี่ เจ้าของสบายไป8เครื่องทุกคนลองคิดเบิ่งเนาะ
แม่น
8เครื่องอยู่นี่ มันไผมาซักก็ได้เจ้าของพู้นไปอยู่ร้านเช่ารถไปนั่งจีบผู้สาวนั่ง จีบไปนั่นอยู่พู้นทุกคนเนาะลูกสาวร้านเช่ารถ <laughs> นั่งจีบผู้บ่าวอยู่พู้น <laughs> อันนี้ป้ามาทำงานเองเก็บเงินเองทุกคนเนาะโอ้คักหลาย
สะดวกสบายขนาดเนาะ
สะดวกสบาย
โอ้โทษทุกคนแบบ
ชั่วโมงเดียวก็แล้ว
เอาตามตรงเนาะทุกคนแบบพวกเราบ่คิดว่าสิมีตู้ซักผ้าแบบนี้อยู่ อันนี้จากใจเลยนะทุกคน
ในโลกเนาะ
บ่คิดว่าสิมีเลย
<laughs> บ่เคยคิดเลย
ถ้าหากว่าเราบ่ได้มาเห็นอยู่ นี่เนาะบ่ได้มาเห็นอยู่ทางฝั่งไทยนะทุกคน แบบ บ่เคยคิด ว่ามันสิมีอันแบบตู้ที่ว่ามันสะดวกสบายปานนี้ คือปกติอยู่บ้านเรานี่แหละคือจั่งที่เว้าไปแหละซักอยู่แต่น้ำห้วยน้ำหองแต่ว่ามาพี่อู้โธ่มีแต่เอาเครื่องใส่ หยอดเหรียญ จบ
นั่งท่า
นี่
อยากจิบหยังก็จิบเนาะคือจั่งซี้นี่อยากเมาหยังก็เมา <laughs> เอ๊ะมีอีกเครื่องหนึ่งก็อันเห็นอยู่อัน ทางหลัง ห้องแอหลัง ห้องหมอน่ะเป็นตู้หยังก็ตู้เซเว่นว่านั่น
อันเราไปกดมื้อนั้นวะอันนั้นตู้เซเว่น
เออ อันนั้นเด้แฮ่งคักพี่น้องในอันอยู่ในช่องดำบ่าวลาวได้ถ่ายลงไปอยู่
แม่น
จักใส่สคริปต์ว่าจั่งใด
หายน้อยหนึ่ง ตัวนั้นพอดีเป็นคลิปตัวที่ว่าเราเข้าไปเยี่ยมน้องเงินก็เลยเอาไปรวมกับอัปเดตอาการน้องเงินเลย
อ๋อ อันนั้นนี่มันตู้เซเว่นทุกคนคือครูคิว เห็นหลายเทื่อแล้วแหละสังเกตแบบผ่านไปผ่านมาน่ะเอ๊ะตู้ว่าซั่นคือว่าแบบ มีแบบขนมนมเนยน้ำจั่งซี้ก็มีเนาะมีฮอด
แม่นมี
อุปกรณ์การแพทย์บางอย่างก็มี
นี่
แล้วก็เป็นการใช้สอยต่างๆเป็นแมสอิหยังก็มีอะนะอยู่ในหั้น แล้วครูคิวสังเกตเห็นเขาเจ้าแบบไปปึ๊บแล้วก็บางคนก็ใช้มือถือแบบน่าจะแบบใช้การสแกนอิหยังหั้นนะ แล้วอยากได้หยังก็คือแบบกดเอาอยู่หน้าจอแล้วมันก็ออกมาให้ ครูคิวก็อยากได้อยากกินคือกันเครื่องจั่งซี้น่ะแต่บ่รู้วิธีเคยสังเกตเคยเอ๊ะเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดวะ แบบบ่กล้าถามไผนะ <laughs> ตอนทำอิฐหั้นน่ะพอดีมื้อนั้นจำเป็นเด้อเนาะ
แม่น
จำเป็นท่านหมอบอกไปซื้อ ATK มาตรวจน้องพัด 3คนเราแหละไปทุกคนไป เยี่ยมเขาเยี่ยมออก
งมๆเทาๆอยู่หั้นแหละ
ไปอ่านพุ่นอ่านพี่อยู่พอดีมี พยาบาลท่านหนึ่งเพิ่นใจดีใจดีเพิ่นมาบอกวิธีให้
แม่น
คือทวิตก็คือแบบเลื่อนเป็นหน้าจอจังซี่เลือกเอาจังได๋ยังเลือกเอากดเอากดเอาแล้วก็มันจะมีแบบขั้นตอนต่อไปจังซี่เนาะ
แม่นๆๆ
แล้วก็เฮาบ่มี แบบ สแกน QR code ไปยังจ่ายเฮาก็สามารถหยอดเหรียญไปได้ตามราคาที่มันบอกอันนี้ก็แปลกคือกัน20 บาทเด้อเฮาหยอดไป30 บาทมันก็เหลือออกมาให้เฮา <laughs> เหมือนมีคนจังได๋นะ
คือเกินนี่บ่รับเลยเนาะ
แม่น แล้วเครื่องบัดนี้เครื่องอยู่ในนี่ <coughs> ทางหน้าเป็นแบบเป็นแก้วปิดเบิดเฮาก็บ่ฮู้ว่าถ้าเฮาหยอดเหรียญแล้วเฮาจะไปจับเอาเลยบ่บ่แม่นเดะเฮาต้องได้รอท่ามันจะมีเครื่องแตรดไปอันจังซี่เฮาจะเอานี่เด้อแล้วมันก็แตรดมาลงไปบนปองจับเอาเนาะก็ได้ไปจกเอาจังซี่โอ้คักขนาด <laughs> คนเฮาก็สร้างเฮ็ดเนาะ
ตอนแรกเข้าไปนี่เพราะเราบ่รู้ใช้เนาะก็ พยาบาลเนาะที่เพิ่นมาให้คำแนะนำก็น่าจะเบิ่งออกแล้วว่าโอ้ พวกเรานี่คือสิมาแต่บ่อนต่างบ่อนมาจากต่างถิ่นมาจากบ้านนอกบ้านนาหั้นแหละก็น่าจะบ่รู้ใช้เครื่องแบบนี้เพิ่นก็เลยมาช่วยพวกเราเนาะช่วยแนะนำช่วยบ่แม่นช่วยแนะนำช่วยกดให้ทุกคน
เพิ่นก็ใจดีเนาะ
แม่นๆๆ
คือเอื้อยเพิ่นเจ้าของร้านซักเครื่องตะกี้หั่น พอเฮามาก็มาถามเพิ่นนั่นแหละเพิ่นว่าสิซักเองบ่คันซักเองก็ตามสบายเลยนี่20 บาทจบแล้วก็มีแต่เอาเครื่องไปตากแดดหน่อยหนึงเนาะอยู่ที่พักแต่ถ้าว่าให้เอื้อยเพิ่นซักให้แบบเอื้อยเพิ่นจะมีบ่อนตากแถวนี้ให้ก็
แม่น
มื้อนี้หั่นเอื้อยเพิ่นแบบหมดแบบบ่ได้ซักแล้วนะแบบมันเต็มแล้ว
แม่น
มื้ออื่นเช้าพุ่นแล้วพวกเราต้องการมื้อนี้ก็เลยขอว่าซักเองซักเองก็เอื้อยเพิ่นมาซักให้คือเก่า ไอ้เหลียบไปเหลียบมาอยู่ บ่ฮู้กดบ่หยังคันเอื้อยเพิ่นบ่มาเยี่ยมเบิ่งนี่ป่านนี้บ่ได้ซักแล้วทุกคน นั่งเฝ้าอยู่นี่
ทุกคนที่อยากเห็นตอนที่พวกเราสองคนเนาะแบบมาเลียบๆคำๆเบิ่งตูนี่ก็ สามารถเข้าไปเบิ่งที่ช่องของข้าพเจ้าได้นะทุกคน แบบ
บ่ฮู้แท้โอเนาะ
ยอมรับเลยทุกคนแบบบ่ฮู้แท้ๆครับพวกเราก็ยอมรับกันตามความเป็นจริงเนาะคือแบบอยู่บ้านพวกเรานี่มันบ่มีเครื่องแบบนี้น่ะ คันถ้าหากว่าซักหมอกซักมือซี้ก็พวกเราก็พอซักได้อยู่มาให้ซักเครื่องที่ว่าแบบมันทันสมัยแบบนี้พวกเราก็ ยอม
เออแม่นที่เขาว่าเด้อโอเนาะบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลเนาะ
แม่นๆๆ
บ่ไปสอกเรียนบ่มีความรู้ทุกคน เฮาอยู่บ้านเฮาก็ส่ำนั้นเฮาก็แบบหาอยู่หากินตามธรรมชาติออกมานี่มีหลายอย่างที่บ่รู้ มีหลายอย่างที่เฮ็ดบ่เป็น แต่ก็มันบ่เป็นปัญหาเนาะถ้าเฮาแบบยังเปิดใจที่จะเรียนรู้
แม่นๆๆๆแม่น
ก็มีคนสอนอยู่เนาะทุกคน อันนี้แบบเป็นประสบการณ์เราคิดว่าไปใช้บางสิ่งบางอย่างบ้านเราบ่มีเราก็บ่ฮู้ใช้หั้นแหละแต่ก็เพิ่นก็แบบสอนอยู่ดอกไปนู่นตรงนี้เนาะ
แม่น แล้วก็ทางพี่น้องฝั่งไทยเราเนาะอันนี้แบบ
อะฮะ
ต้องยอมรับกันตามความเป็นจริงเลยทุกคนแบบใจดีแฮงเลยคือที่กี้พวกเรามาแล้วก็บ่ฮู้ทางน่ะมีน้องสองคนเนาะย่างกาย
ผู้สาวเด้
ผู้สาวโอ้ยครูคิวนี่มักนะ
<laughs> บ่แม่น บ่แม่นอันย่างกายนี่มีหลายกันไดผู้ชายก็ย่างกาย
แต่ว่า
พ่อตู้แม่ตู้ก็ย่างกายแต่บ่าวดำบ่เลือกถามเลยทุกคน
ไปถามผู้สาว
เลือกถามผู้สาว <laughs>
ด้วยหน้าตาด้วยแม่นหยังพวกเรานี่พวกเราก็คิดว่าน้องเพิ่นนี่น่าจะตกใจหรือว่าย้านพวกเราหน่อยหนึ่งแต่ว่าบ่แม่นเลยทุกคนแบบเพิ่นรู้ว่าพวกเราบ่ฮู้น่าจะรู้แหละเนาะน่าจะเบิ่งออกว่าพวกเรามาแต่บ่อนอื่นแล้วก็แบบซอยให้คำนั้นหั้นให้นี่โตที่พวกเรามาฮอดร้านตอนนี้ก็คือน้องสาวเพิ่นเป็นคนแนะนำมา
อืม น้องสาวเพิ่นแนะนำให้ น้องสาวเพิ่นแบบน่าจะอยู่ มัธยมปลายประมาณนี้นะเบิ่งทรงนี่ หรือบ่ก็
บ่แน่ใจคือกัน
บ่แน่ใจคือกันเนาะแต่ว่า
แต่ว่าผู้งาม
<laughs> โอ๊ยไปเบิ่งแต่นั้นนี่ <laughs> ลืมสังเกตอันอื่นทุกคนเอ้ย <laughs> ฮู้แต่ว่าน้องสาวไปส่ง ฮู้แต่ว่าน้องสาวเพิ่นงามว่าซั่น บ่ได้บ่ได้ <laughs> พี่น้องท่านใดเบิ่งคลิปอยู่แชร์ไปหานางนีเด้อสาวนีเด้อ
คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือทางอีตาเพิ่นนั่นแหละเป็นคนพาเฮ็ดพาไปทุกคน แม่นบ่
<laughs> บ่ปฏิเสธ <laughs> เพราะเราหยอกกันเล่นซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะความจริงก็ บ่าวดำกับครูดอยก็มีหั้นแหละมักลอยมื้อค่ำมื้อคืนบ่แม่นว่า
แม่นๆๆจังหวะ
มื้อคืนนี้ไปไสพากันไปไส
ก็ไปนำกันหมด <laughs>
<laughs>
เมื่อคืนนี้พากันไปไสก็จังหวะก็ไปนำกันหมดเนาะ
อือฮึ
มีแต่ครูคิวดอกเนาะที่ว่ารู้สถานที่ที่เราไปเมื่อคืนนั่นคือ บ่าวดำนี่บ่รู้
ใน
<laughs> ครูคิวพาไปไสนี่ไปหมด
<laughs> บ่มีการปฏิเสธเลย
บ่มีการปฏิเสธโอ้ปฏิเสธบ่ได้ทุกคนบ่กล้าเลย เอาเป็นอีตาเลยทุกคน
<laughs> ก็ถือว่าอยากผ่อนคลายได้หน่อยหนึ่งแล้วทุกคนแบบโล่งใจสบายใจไปแล้วพ่อของน้องเงินน้องพัดหั้นหลังจากที่เป็นไข้เบิดมื้อมื้อวานนี้มื้อนี้ก็แบบดีแล้ว เนาะกินยาเข้าไปก็ดีแล้วน้องเงินก็มีท่าทีว่า สิดีขึ้นหลายเติบแล้วคือ
ดีขึ้น
อุณหภูมิร่างกายปกติเนาะรอท่าฟังอาการจากท่านหมอก็เท่านั้นทุกคน
ดีขึ้นหลายแล้ว ถ้าหากว่า โต แม่นหยังแบบอาการปอดอักเสบหน่อยหนึ่งหั้นหายก็น่าจะโอเคกลับบ้านได้เนาะ
อืมแม่นๆๆๆ
ตอนนี้นี่ไข้นี่ลดละบ่มีหยังน่าเป็นห่วงแล้วเนาะสำหรับน้องเงินกับน้องพัดตอนนี้ทุกคน
ใส่เข้า
พอดีทางครูดอยเพิ่นโทรมา ครับบ่
รับตัว <laughs>
สวัสดีครับ
อยู่ส สวัสดีครับ
โอ้มาแท้
อยู่ใน
อยู่ในใจเสมอ
โอ้บ่ว่าผู้สาวนั่งข้างๆคืองามแท้
ใส
เอ้ย โอ้บ่ได้บ่อยู่นำทีมงานบัดเดียวได้เอาผู้สาวนั่งข้างๆแล้ว
<laughs>
เข้าใจแล้ว
กำลังจะกลับไปฝั่งไทยตืม
อืม
อยู่ด่านเอ้า
ไวแท้ เป็นแนวใด
อ๋อ
โอ้คนมัน
ไปฮอดพุ่นเพิ่นเว้าแนวใดให้ฟังเป็นแนวใด
ฮะ
ต้องได้ ข้ามกลับไปฝั่งนั้นอีกบ่
ต้องได้กลับฝั่งลาว
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าอันบ่ได้เสียเงินให้เพิ่นเด้
แม่นแม่นแม่น อ้าวบ่เสียเพิ่นจะให้จับอ่ะ
แสดงว่าได้เสียเนาะ
บ่เสียค่าปรับเสียค่าปรับเพิ่นบ่ได้ปรับเด้
เออเพิ่นปรับก็ว่า ตามระเบียบกฎหมายเพิ่นก็ปรับนั่นแหละเฮาก็ขอได้ก็ขอซั่นล่ะว่า
บ่ก็อันความหมายตัวนี้หั้นแบบขอได้ส่ำใดหั้นน่ะโอ๊ยเนาะ ลีลาสุดกูดอยเว้าได้ซุ
ก็ขอได้หั่นแหละ
นี่
แนวมันจำเป็นเนาะ แนวมันเจ็บมันเป็นไผอยากเจ็บอยากเป็น
สุดขาลมสุมพอผู้สาวถามหาอยู่นี่ตะกี้ สาวหาดลาดถามหาอยู่ใด
<laughs> พอดีพวกเราพากันมาซักเครื่อง เอาเครื่องครูดอยหั้นแหละมาซัก เห็นนุ่งแต่ตัวเก่าหลายมื้อโพด
เออ
บ่ต้องขอบใจดอกเจ้าเป็นคนจ่ายเงินนั่นน่ะ
ขอบใจขอบใจ
พวกข้อยจับมาแล้วเจ้าเป็นคนจ่ายเงินหั้นน่ะบ่ต้องขอบใจก็ได้ <laughs>
มาเจออันนี้ มาเจอน้องนุ่นกับอัน อายอันจับอยู่อันด่านนี่อยู่ด่านไทยนี่เด้อ
อืม ได้ยินอ้ายโทรมาวันนี้อยู่ว่ามื้อนี้สิพากันข้ามมาบ่ได้มารถคันเดียวกันติ
ก็ถ้ายังทันก็คือไปรถคันเดียวเพราะว่าตอนนั้นวิทย์เขาว่าไปฮับเขาแล้วก็บ่มีไผไปฮับเขาเดี๋ยวนี้เขาอีจ้างรถไปฮอดเชียงรายพุ่นเนาะ
อื
อ๋อโอเคโอเค
ม
โอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวลมนำทางคุณดอยก่อนแล้วก็จักหน่อยอีก10นาทีเครื่องซักเครื่องเฮาก็สิทำงานเสร็จสรรพสมบูรณ์แล้วทุกคนแล้วพบกันใหม่เนาะทุกคนเนาะ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขโชคดีมีชัยก็มื้อนี้คลิปนี้ก็โอเคแล้วแหละฮู้วิธีการซักของซักเครื่องเรียบร้อยแล้วมาฟังไทยมื้อหน้าก็บ่ย้านเหม็นบ่ย้านบูดขึ้นอันนี้แล้ว
เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเนาะที่
<laughs> โอเค
ได้รับจากการมาฝั่งไทยเทื่อนี้ทุกคน
โอเคโอเค ซั่นก็ส่ำนี้ก่อนเด้อซั่นก็อัดคลิปก็
เอ้า อุตส่าห์สิปิดคลิปแล้วสิล้มนำคือว่าส่ำนี้จั่งใด ว่าบ่ได้เด้ตอนนี้นะโอเคพี่น้องเราพบกันใหม่เนาะสบายดี
ละเออลงไป
สบายดี